เจ็ด เรื่องจริงเกี่ยวกับแบรนด์ Hermès อันดับที่ เจ็ด Hermès ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ที่ปารีส โดยเทียรี่ Hermès เริ่มต้นจากการทำอานม้าและอุปกรณ์สำหรับขี่ม้า อันดับที่ หก Hermès มีชื่อเสียงจากการผลิตกระเป๋า Birkin และ Kelly ที่กลายเป็นไอคอนของความหรูหราและความคลาสสิก อันดับที่ ห้า แบรนด์นี้ยังคงใช้วิธีผลิตแบบ handmade อย่างพิถีพิถัน โดยช่างฝีมือแต่ละคนจะรับผิดชอบงานชิ้นเดียวจนเสร็จสมบูรณ์ อันดับที่ สี่ Hermès มีผลงานด้านเครื่องหนัง เครื่องประดับ ผ้าพันคอไหม และน้ำหอมที่มีคุณภาพสูงและเป็นที่ต้องการทั่วโลก อันดับที่ สาม ผ้าพันคอไหม Hermès เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมสูงสุด มีลวดลายที่ออกแบบอย่างละเอียด และผลิตจำนวนจำกัดในแต่ละคอลเลกชัน อันดับที่ สอง Hermès มีกระบวนการควบคุมวัตถุดิบอย่างเข้มงวด โดยใช้หนังจากฟาร์มที่ได้รับการรับรองคุณภาพเท่านั้น และอันดับที่ หนึ่ง Hermès ยังคงรักษาความเป็นแบรนด์ครอบครัวที่มีประวัติยาวนาน และเน้นความยั่งยืนในการผลิตสินค้าหรูหราอย่างต่อเนื่อง และนี่คือ